ขอบคุณ FC แม่เกียงทาโร่ ที่สนับสนุนซื้ออาหารเปียกให้มิมี่แล้วก็ให้เด็กๆ ไปแล้ว ขอบคุณมากๆ เลย ที่เมตตาเด็กๆ ขอบคุณ FC แม่เกียงมากๆ นะครับ ที่ช่วยเด็กๆ ให้มีขนมมีอาหารเปียกแล้วให้มิมี่ด้วย ขอบคุณมากๆ เลย ให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินมีทองเยอะๆ แล้วสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวมีความสุข FC แม่เกียง ทั้ง FC ของแม่เกียงอีกทีหนึ่ง ที่ส่งอาหารเม็ดมาให้ ต้องขอขอบคุณนะครับ ให้ร่ำๆ รวยๆ ร่างกายแข็งแรง ขอบคุณครับ